เอาล่ะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jingjai Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาคุยเล่นก่อนนอนกัน เย้ เออ ออกไป เสื้อกันหนาว เสื้อกันหนาว <laughs> ก็เมื่อกี้อัดเปิดคลิปผิด <laughs> บอกว่าเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ <laughs> คือไม่ได้อัดนานก็จะเบลอๆนิดนึง ก็สวัสดีทุกคนนะคะ สวัสดีนะ ก็ยินดีต้อนรับกลับนะคะ วันนี้ก็จะมาคุยเล่น คุยเล่นแบบว่าคุยเล่นก่อนนอนแหละเนาะอืม เป็นการคุยเล่นก่อนนอนที่น่าจะเพลินสำหรับทุกคนแล้วก็สำหรับใครที่ฟังก่อนนอนเนี่ยก็เดี๋ยวเรามานอนไปด้วยกันนะคะอืม ก็อันนี้ก็เป็นเวลาสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งเนาะก็ เรายังไม่นอน <laughs> หมายถึงตอนที่อัดนะ ตอนที่อัด ตอนที่อัดแบบว่าเป็นเวลาสองทุ่มครึ่ง อืม ก็ อ่า เรียกได้ว่า ตอนสองทุ่มครึ่งนี้เนี่ยเราก็จะมาใช้เวลาร่วมกันนะคะ เพราะว่าแบบไม่ได้อัดคลิปนานอยู่นิดนึง หลังจากที่ตอนนั้นหยุดยาวใช่ไหมก็ได้ทำคลิปอะไรลงไปมากมายเยอะแยะเลยแหละ แล้วก็ พอมาเปิด เปิดเรียนอีกทีนึงก็ ก็รู้สึกว่าทำไมฉันได้หยุดไปนิดเดียวเองเนอะ <laughs> อัดแต่คลิปเนี่ยอัดแต่คลิปก็ขยันขยันลงนิดนึงก็คือถ้าว่างก็คือจะลงเลยนะคะ ไม่ไม่รีรออะไรแล้วไม่ไม่แบบ เออ <laughs> นี่สังเกตไหม ห้องเขาเป็น อิฐทำด้วยอิฐพื้นไม้ วันนี้ไม่รู้จะคุยอะไรไร้คอนเทนต์อีกแล้วนะคะ <laughs> เออว่าแต่ทุกคนเนี่ยนอนกี่ทุ่มกันหรอสำหรับเราก็จะนอนประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มอะไรอย่างงี้ ดึกสุดก็น่าจะเป็นห้าทุ่มนะ หรือว่าสี่ทุ่มสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งอะไรอย่างงี้เนาะ ก็จะเป็นเวลาดึกสุดของเราดึกสุดของเรา น่าจะน่าจะประมาณนี้ ตอนนี้ก็คืออยู่คนเดียวเนี่ย <laughs> อยู่คนเดียวอ่ะเหงาอ่ะ ก็อยากเล่นเกมแหละแต่ว่าแต่ว่าอัด free talk ไปก่อนก็ได้เนอะ เนาะ เออเดี๋ยวเราแค่จะมาคุยกันว่าแบบเฮ้ยทุกคนคิดถึงนะคะอยากจะบอกว่าอยากมาเจอทุกคนมากเลยแบบว่าอยากมาเล่นเกมกับทุกคนมากๆเลยเอออยากมาเล่น Roblox ด้วยมากๆเลยค่ะ เออทุกคนเขามีอะไรจะบอกแหละก็คือ สำหรับใครที่ถามว่าแบบว่า เอ้ย แบบว่า <laughs> เรียกว่าไงอะแบบว่า โอ๊ยเธอแป๊บนึงนะเธอมันมีเสียงมันมีเสียงอะไรที่ตะโกนอ่ะ อ่ะมาแล้ว สุดท้ายก็ไม่ไม่ไม่เข้าคลิปหรอกเสียงเลงลี่เลงลี่เป็นพวกแบบตะโกนไม่ดังเท่าไหร่ คือเลงลี่อยู่ชั้นชั้นบนใช่ปะ คือเลงลี่อ่ะ มันมีอยู่ช่วงนึงใช่ปะที่น้ำใช้ไม่ได้แล้วก็ไปอาบบ้านคนอื่นแต่แต่เรารู้จักกันอยู่แล้วค่ะไม่ไม่ต้องกังวลนะคะว่าจะโดนแบบโดนปราบนะคะด้วยไม้แขวนเสื้อไม่ใช่ <laughs> ก็แบบว่าคือ ก็ตอนนั้นนะคะเกิด อาการปั๊มน้ำเสียขึ้นมาทุกคนคือปั๊มน้ำเสียไม่รู้จะต้องเอายังไงเลยตอนนั้นอะคือแบบว่า คืออยู่ดีๆน้ำมันก็น้ำมันก็ใช้ไม่ได้อะจริงๆว่า <laughs> คือเอ่อ วันนั้นเป็นวันเสาร์เป็นวันที่เขาต้องไปเรียนพิเศษใช่ไหมอันนี้ขอเล่าเรื่องนิดนึงนะจะได้มีคอนเทนต์หน่อยเนาะก็วันนั้นถ้าไปเรียนพิเศษใช่ไหมคะก็แล้วก็กลับมาเขาก็ต้องเขาก็ต้องแบบว่าไปอาบน้ำอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่านั่นแหละปั๊มน้ำเสียเขาก็เลยต้องเก็บของนะคะเก็บสบู่เก็บผ้าเช็ดตัว เก็บหลายๆอย่างนะคะแล้วก็ เอ่อวิ่งสุดชีวิตค่ะเห็นเห็นพระจันทร์ด้วย <laughs> เออนั่นแหละก็คือ ไปไปเรียนพิเศษแล้วก็ทีเนี้ยจะอาบน้ำก็อาบไม่ได้ไงไม่มีน้ำอาบก็คือก็เลยต้องเก็บของนะคะแล้วก็ เอาเสื้อผ้าไปด้วยอืมแล้วก็ไปวิ่งไป <laughs> วิ่งสู้ชีวิตไปกับเล็กลี่นะคะแล้วก็คือ แล้วก็แล้วก็วิ่งไปแล้วก็ขออาบน้ำอะไรอย่างงี้ก็โทรไปเขาก็โทรไปบอกแล้วว่าแบบโอ๊ยจะจะจะขออาบน้ำด้วยนะคะอะไรอย่างงี้ แต่ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จแล้วค่ะต้องเรียกช่างมาซ่อมเนาะไม่งั้น <laughs> ไม่งั้นน้ำก็ใช้ไม่ได้ต่อไปคือซื้ออะไรมาเปลี่ยนละแล้วปรากฏว่าคืออยู่ดีๆตัดไฟค่ะแบบว่าเขานั่งอยู่ในบ้านใช่ป่ะแล้วก็มีคนไปเปลี่ยนอะไรอย่างงี้เนาะ แล้วก็นั่งอยู่ในบ้านคนเดียวเลงลี่ก็เลงลี่ก็อยู่ชั้นบน แล้วก็แบบว่าก็ก็ก็มีเสียงปุ้งเหมือนแบบอะไรระเบิดหรือมีปัญหาไม่รู้นะคะแต่ว่าเสียงดังมากเขาก็แบบเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นแล้วเขาก็ได้รู้ว่า คือแบบคนคนที่อยู่ข้างนอกเขาก็ไม่รู้นะถ้าเราไม่บอกอ่ะอืม <laughs> มันเป็นว่าตอนนี้ก็ก็ก็ อ่าสภาพปั๊มน้ำก็ก็ลิงลี่บอกว่าเสียทุกปีเลย <laughs> ลิงลี่ก็บอกว่าน้ำใช้ไม่ได้ทุกปีเลยจำได้ปีนั้นอะปีที่แล้วอะนั่งเล่นมินิเวิลด์ใช่ปะจะอาบน้ำอ้าวทำไมไม่มีน้ำอะ คือจะก็เลยต้องแบกน้ำใช่ป่ะแบบ เขาอะ ต้องรองน้ำไว้คือชั้นหนึ่งอะมันจะเป็นที่ที่น้ำไหลโฟลว์มากที่สุดทุกคนนึกออกปะแล้วก็คือเขาก็จะเอ่อแบบว่า รองน้ำไว้อะรองน้ำไว้เนี่ยอ่างอาบน้ำเด็กค่ะแล้วก็ใช้ขันตักหรือเปล่าไหนอืม จะไม่ได้แล้วเหมือนกันไม่ได้นั่งลงไปในอ่างนะพวกเธออย่าเข้าใจผิดกันนะเราแค่รองน้ำไว้ในอ่างอาบน้ำเด็กเฉยๆแล้วก็แบบว่าสาดตัวอะไรแบบนี้นี่ก็ถือเป็นการอาบน้ำแล้วค่ะเพราะว่าชั้นบนเนาะเราอาบน้ำชั้นบนแล้วทีเนี้ยมันก็ไม่มีน้ำใช้ก็เลยต้องรองน้ำมาแล้วก็ตักชึบชึบชึบแล้วก็คือคนแบกน้ำนะคะคนแบกหามน้ำนะคะ <laughs> น่าจะน่าจะเหนื่อยมาก <laughs> เออขอบคุณมากๆนะคะที่ตอนนี้แบบว่าขอบคุณที่ช่วยแบกนะคะในตอนนั้นก็รอดมาได้เพราะคนแบกเนาะ อืมก็ไม่มีเรื่องอะไรจะมาเล่าแล้วนอกจากเรื่องการประสบภัยนะ <laughs> คือที่ว่าเราอะ แบบปั๊มน้ำเสียทุกปีเลยจริงๆนะแบบว่าต้องต้องมีเหตุการณ์วิกฤตทุกปีอะคือเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะว่าปีหน้าจะแบบทุกคนน้ำปั๊มน้ำเสียอีกหรือเปล่า <laughs> เออทุกคนต้องจำไว้นะว่าปั๊มน้ำเสียนะคะปีนี้ปีที่แล้วก็เสียปีที่แล้วก็เสียปีที่แล้วแล้วก็เสียเสียเสียไปกี่ปีแล้วไม่รู้ค่ะต้อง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 ไปถามคนที่ผู้รู้นะคะ <laughs> อืม เออก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนาะ ที่รู้ก็คืออยากจะบอกว่าทุกคนถ้าเกิดว่าอยากอยากแบบว่าอยากรู้ว่าเพื่อนใน Roblox เราเต็มหรือยังก็ยังไม่เต็มเลยค่ะมีเพื่อนหนึ่งร้อยสามสิบสองคนนะคะก็สามารถ add กันเข้ามาได้เลยหรือว่าถ้าเพื่อนเต็มเนี่ยก็ add เลงลี่มาก็ได้นะคะเดี๋ยว บางทีคุณเนี่ยอาจจะได้ออกคลิปไม่ใช่แค่ออกกับเรานะคะแต่จะได้ออกทั้งกับเราทั้งเลงทั้งกับเลงลี่เลยนะคะก็คือจะได้ออกแบบว่า กับเลงลี่ด้วยเนาะก็จะได้ออกกับเราทั้งเราทั้งเลงลี่เลยนะคะก็จะถือว่าเป็นเรื่องดีทีเดียวเนาะอืมอ๋อก็เอาเป็นว่า สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดมากเท่าไหร่นะคะก็ เดี๋ยว ทุกคนอยากให้เขามาเล่นเกมอะไรเป็นเกมทำผมเกมทำเล็บหรือว่าเกมทำเคสมือถือค่ะ เดี๋ยวเขาจะให้ทุกคนเนี่ยลองเลือกกันมาเนาะเพราะเดี๋ยวว่าถ้าเกิดเขาเห็นว่าใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็ก็ก็บอกกันได้ค่ะแต่ บางทีเกมที่คุณ request มาอาจจะไม่ได้เล่นนะคะ <laughs> อย่างเกมซากุระอะไรเงี้ย ไม่ค่อยได้เข้าไปเล่นเลยก็ขอโทษนะคะแล้วก็ ไว้เดี๋ยวว่างๆก็อาจจะได้เข้าไปเล่น <laughs> เออเอาเป็นว่าอ่าปิดคลิปแล้วแล้วกันเนาะไม่มีอะไรจะพูดแล้วเนาะ หรือว่าจะเป็นคลิปวาดรูปอะไร ครั้งหน้าก็เดี๋ยวว่าไป <laughs> อาจจะเป็น free talk กับเลงลี่ก็ว่าไปหุ้ยเลงลี่อยู่ข้างบนอาบน้ำนานจัง จริงๆลิงลี่ไม่ได้อาบน้ำหรอกบางทีลิงลี่ก็มีกิจวัตรนอกจากการอาบน้ำนะคะ อาบน้ำแล้วก็ต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะ แต่เราก็จะไม่บอกละกันว่าลิงลี่ทำอะไรบ้าง เพราะว่ามันเยอะอะ มันเยอะอธิบายแบบก็ไม่จบ <laughs> ก็เอาล่ะสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย รู้สึกคลิปนี้คุณภาพดีเป็นพิเศษเลยเนาะ <laughs> อยู่ดีๆก็รู้สึกชอบคลิปตัวเองขึ้นมา <laughs> เออบ๊ายบายนะคะ บ๊ายบายนะเจอกันคลิปหน้านะคะ